飞西
ฮัลโหลไฮไฮ
Sakit?
ทักทายจากนอร์เวย์นะคะ สวัสดีเช้าวันพุธค่ะ มาทานข้าวกับน้องเอลล่ากันค่ะ วันนี้กินแพนเค้ก
ดีใจได้กินค่ะเค้กค่ะว้าวว้าวว้าว
วันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะแย่นิดนึงนะคะข้างนอกเหมือนรู้สึกว่าจะมีฝนลงมานิดๆ
ว้าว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 ได้กินค่ะ
แล้วก็ครึ้มนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงกินไปพูดไปค่ะ สนุกสนานกับการกินสอดแทรกภาษาไทยเข้าไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ทุกคนมาดูกันค่ะว่าน้องเอลล่าเขาพูดอะไรมั่ง
妈妈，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 妈妈。
จ้า ให้หมาม่ากินเหรอคะ อืม อร่อย
哎，我go妈。
อืมหมาม่ากินเองค่ะ
嗯。
น้องอิ่มแล้วเหรอคะ
妈妈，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 
มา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 หมา หมามา
妈妈。
หมามาเป็นหมาแล้วเหรอคะ
嘿妈。
ให้หมา มาหมามามาหมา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 หมามา
นี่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 
นี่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 หนี เอาพูดสิ นี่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 หนี
ฮันนี่
ให้นี่
ฮันนี่ฮะฮันนี่ฮันน่านี่น่า
นี่ฮาว
ฮันนี่
นี่ฮาว
ฮันนี่ฮันนี่
กินก่อนค่ะ
อืมฮันนก
นกอะไรอีกล่ะ
ฮะ
นกมันยังไม่ได้บินผ่านเลย เอากินค่ะกิน
ไอวิช
fish ปลา
Bush.
ไม่ใช่ bush fish fish
Homo.
หมู pig gris ภาษานอร์เวย์หมู เราจะเรียกว่า gris <laughs> อุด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 ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า pig ใช่ไหม ภาษาไทยเราเรียกว่าหมูอุดอุด
Hey, ba. Hey, ba. Hey, she.
ให้ปลา fish fish ปลา
Hey. Hey, bush.
fish ภาษาไทยเรียกว่าปลาค่ะ
Hey, baby.
อ๋ออะไร
Vier, fünf,
ผม
vier,
ผมค่ะ
vier,
หู
fünf.
อืม อะไรอีก อันนี้อะไร จมูกแมบแมบอยู่ไหน จมูกแมบแมบน้องเห็นละ
มีมีแม่
จมูกแมบแมบทำยังไง
มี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 
<laughs> มีมีมีโอ้จมูกแมบแมบอย่างนั้นเลยจมูก จมูกไม่คมอะจมูกแมบแมบอะเหรอคะ มิบมิบมิบไหนแก้ม ไหนแก้มอ้วนอ้วนน่ะ แก้มลูกชิ้นอยู่ไหน แก้มแก้มแก้ม อาชี้สิแก้มแก้มแก้มค่ะ โอ้ยแก้มแก้มแก้มเอาตาอยู่ไหนคะตา
ฮจีตา
ตาอยู่ไหนคะ หันหน้ามาทางนี้ก่อนตาอยู่ไหนเอ่ย เอาปากอยู่ไหนคะปาก ปาก เอาตาอยู่ไหนคะตา ตาค่ะตาไม่ใช่แก้ม
ฟีเด
ผมค่ะผม
ฟี
ผมอยู่ไหนคะ
ฟี
ผม
ฟิวเคน
feel okay
ฟิก
อะไรอ่ะ ฟิก ไม่รู้ <laughs> neck
หัว
หู เอีย
ฮักกี
ให้ขาเก ให้ทาละเกนเอาวัสเก วัสเกหันน่ะนะทำยังไงคะ วัสเกหันน่ะนะ โอ้ทำอย่างนั้นเอาวัสเกอันซิกเอาวัสเกอันซิกเอาวัสเกโฮเด้วัสเกโฮเลยว้าวเก่งมากเอาปรบมือให้ตัวเอง
ฟานูเน่
อืมเอาไหว้พระทำไงคะไหว้พระ สาธุโอ้ยทำอย่างนั้นเหรอคะโอ้โหก้มด้วยค่ะก้มสาธุว้าว เอาใส่หัวทำไมอะคะเอากินอีกไหมอิ่มหรือยัง อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้วเนาะ อิ่มไหมคะ อิ่มยังอิ่มแล้วลงไปเล่นไหม มาจะดื่มกาแฟ
เอชิเอชิตา
Sitta sitta เอลลา sitta เอลลานั่งบนเก้าอี้
Higher, higher,
หาย
heavy, B, B, B.
Yes เอาทานค่ะ มามาไปแล้วนะมามาจะไปทานกาแฟแล้วนะหาเดบราจุ๊บ